สวัสดีครับนักเรียน ประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณณรงค์ กล้าหาญก็มานำเสนอคลิปกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ให้เรียนรู้ในช่วงการ หยุดเรียนพิเศษนะครับ เรียนรู้ที่บ้านนะครับ ในการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดกันอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาเกี่ยว กับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ซึ่งจะเป็นการ เรื่องของ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะครับ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะครับ ขึ้นชื่อว่าโจทย์ปัญหานะครับ ก็คือจะมีปัญหามากสำหรับนักเรียนที่ อ่านหนังสือไม่ค่อยคล่อง หรืออ่านหนังสือไม่ออกนะครับ โจทย์ปัญหา ครับ อย่างที่บอกแล้วนะครับ โจทย์ปัญหาคือโจทย์ที่เป็นข้อความ ที่นักเรียนจะต้องอ่าน นะครับ เมื่ออ่านแล้ว เราก็ต้องให้เข้าใจแล้วว่า โจทย์นั้น ถามอะไรนะครับ โจทย์นั้น ให้อะไรมาบ้าง และสาม เมื่ออ่านทำความเข้าใจเสร็จมาแล้ว เราจะต้อง รู้ด้วยว่าเราจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบ นะครับ นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหา ดังนั้นครูก็จะเน้นย้ำเสมอว่านักเรียนควรที่จะ ฝึกอ่านหนังสือให้คล่องให้เก่ง นะครับ และการเรียนรู้เรื่องของโจทย์ปัญหาก็จะง่ายยิ่งขึ้น นะครับ คนที่อ่านหนังสือเก่งก็จะ เรียนรู้โจทย์ปัญหาได้ ง่าย และเข้าใจได้ดีนะครับ วันนี้ครูก็นำตัวอย่างที่จะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน ง่ายๆนะครับ ก็เป็น เลขสองหลัก สามหลัก สองจำนวน นะครับ มาอ่านพร้อมกันนะครับ พ่อมีเงิน สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท แม่มีเงิน สามร้อยแปดสิบสอง บาท พ่อและแม่มีเงินรวมกันเท่าไหร่ นะครับ เมื่อเราอ่านแล้ว เราจะต้องทราบว่า อย่างที่ครูบอกแล้วว่า หนึ่ง โจทย์ถามอะไรถูกไหม โจทย์ถามอะไรก็คือพ่อและแม่มีเงินรวมกันเท่าไหร่ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง พ่อมีเงิน สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท แม่มีเงิน สามร้อยแปดสิบสอง บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ มา และสุดท้ายก็คือ เราจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบนะครับ ครูก็เคยแนะนำไว้ว่า สิ่งที่จะทำให้ผลตอบมากขึ้น ก็คือการบวกนะครับข้อนี้เมื่อเพาะเงินของพ่อและแม่รวมกันมันก็จะทำให้มากขึ้นเราก็ต้องใช้วิธีการบวกนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่า โจทย์ปัญหาข้อนี้ ใช้การบวกก็มาถึงขั้นตอนการเขียนประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นั้น นะครับก็จะเป็นตัวเลขมีสัญลักษณ์ และสิ่งสำคัญก็คือ จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็สี่เหลี่ยมช่องว่าง นะครับนี่คือสิ่งที่ นักเรียนจะต้องจดจำ ประโยคสัญลักษณ์จะต้องมีตัวเลข มีสัญลักษณ์ การบวกการลบการคูณการหาร อยู่ และก็จะมีตัวเลขด้านหลังและก็เครื่องหมายเท่ากับสี่เหลี่ยมช่องว่าง นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ ได้ถูกต้องแสดงว่า นักเรียน อ่านโจทย์ได้เข้าใจเป็นอย่างดี นะครับ ตัวอย่าง นะครับ เมื่ออ่านได้ประโยคมาแล้วเรามาแสดงวิธีทำกัน นะครับ เมื่อเราลอกโจทย์ พ่อมีเงินสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทแม่มีเงินสามร้อยแปดสิบสองบาทพ่อและแม่มีเงินรวมกันเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าจะเขียนอย่างไรนะครับเราก็เขียนในบรรทัดต่อมานะครับอย่าไปเขียนรวมกันในบรรทัดโจทย์นะครับ เสร็จแล้ววิธีทำก็ตามตามขั้นตอน อย่าลืม นะครับการทำโจทย์ปัญหาเมื่อแสดงวิธีทำ เราต้องมีข้อความ นะครับว่าเงินสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทนี้คืออะไร ก็จะต้องมีว่านี่คือพ่อมีเงิน เห็นไหมตัวเลขก็หาออกมาหน่อยแล้วก็มีตัวนี้คือหน่วย นะครับโจทย์เพราะว่าโจทย์ปัญหานี้ก็จะเป็นข้อความแล้วก็จะมีพวกหน่วยต่างๆไม่ว่าจะเป็นบาทเป็นเล่มเป็นอันเป็นตัว นะครับ เป็นโหลเป็นก้อน นะครับ เป็นกล่อง นะครับ เป็นเมตรเป็นเซนติเมตรอะไรต่างๆนั่นเขาเรียกว่าหน่วยอย่างข้อนี้ หน่วยเป็นบาท บรรทัดนี้สามร้อยเก้าสิบสองบาทนี่คืออะไรครับ ก็คือแม่มีเงินสามร้อยแปดสิบสองบาททำอะไรกันบวกบวกก็ทำให้เพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็บวกกันแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนี่คือทด ทดแล้วทำไม นี่เพราะมันเกินหลัก ของมันนะครับก็จะมาทดในหลักต่อไป สี่ห้าบวก แปดเป็นสิบสามทดหนึ่งเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งในหลักต่อไป สี่บวกสามเป็นเจ็ดทดหนึ่งเป็นแปด นี่แหละบรรทัดนี้คือบรรทัดที่โจทย์ถาม พ่อและแม่มีเงินรวม นะครับพ่อและแม่มีเงินรวมกัน นะครับ แปดร้อยสี่สิบบาทตอบพ่อและแม่มีเงินรวม แปดร้อยสี่สิบบาทนะครับเห็นไหม นั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องอ่านและทำความเข้าใจให้ได้ว่าโจทย์เนี้ย ถามอะไรถามอะไรก็คือตรงนี้นะครับพ่อและแม่มี โจทย์ให้เราให้มีเนี่ยพ่อมีเงินสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทแม่มีเงินสามร้อยแปดสิบสองบาท เมื่อได้เสร็จแล้วเราจะใช้วิธีใดในการหาตอบก็ตรงนี้เลยประโยคเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วแสดงว่าเราเข้าใจว่าเราจะต้องใช้วิธีใด ในการหาคำตอบ นั่นคือเราต้องบอกได้แล้วในข้อสามแน่ นะครับ นี่คือตัวอย่าง นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคงจะเป็นเรื่องของการลบ โจทย์นี้มาอ่านพร้อมๆกันนะครับนักเรียน นะครับ เขาบอกว่ามามีเลี้ยงปลาเจ็ดร้อยหกสิบสี่ตัว ตายไปสองร้อยสิบหกตัว มามีเหลือปลากี่ตัว นะครับเช่นเดียวกันเมื่อเราอ่านแล้วเราก็ต้องทราบว่า หนึ่งโจทย์ได้ถามอะไรถามอะไรก็คือมามีเหลือปลากี่ตัว โจทย์ให้อะไรมาบ้าง ก็ให้ว่ามานีเนี่ยเลี้ยงปลาอยู่เจ็ดร้อยหกสิบสี่ตัวตายไปสองร้อยสิบหกตัว เมื่อเราอ่านทำความเข้าใจแล้วเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเราจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบ อย่างที่ครูบอกแล้วว่า มันทำให้น้อยลดน้อยลงไปนะครับก็ต้องใช้การลบตรงนี้นะครับ การลบ เสร็จแล้วเมื่อเราทราบว่าใช้วิธีลบ เราก็ต้องมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้องมีตัวเลขเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบ นะครับเท่ากับสี่เหลี่ยมช่องว่าง นี่คือสิ่งที่ครูเน้นอยู่เสมอว่าการเขียนประโยคสัญลักษณ์ต้องมีตัวเลขเครื่องหมาย เครื่องหมายบวกลบคูณหารแบบที่เราคิดแล้วว่าจะใช้ที่ใดและเท่ากับสี่เหลี่ยมช่องว่าง นะครับมาดูว่าเมื่อเราทำ บวกไปได้แล้วเราก็มาทำวิธีลบประโยชน์สัญลักษณ์ต่อก็ลบเลย เช่นเดียวกัน เขียน ข้อความว่า เจ็ดร้อยหกสิบสี่ตัวนี่คือมานีเลี้ยงปลาหน่วยเป็นตัวเห็นไหม หน่วยเป็นตัวตายไปสองร้อยสิบหกตัว ครับเราก็ลบกันก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามมานีเหลือปลา กี่อะไรไม่ลองเอามานะครับ นะครับสี่ลบหกมันได้ยืมมาเป็นสิบสี่ หกให้เขายืมมาได้สิบเป็นสิบเป็นสิบสี่หกก็เหลือห้าสิบสี่ลบหกเหลือแปด ห้าลบหนึ่งเหลือสี่เจ็ด ลบสองเหลือห้า มานีตอบมานีเหลือปลาห้าร้อยสี่สิบแปดตัว เห็นไหมครับ เมื่อเราอ่านโจทย์ทำความเข้าใจเราเรียบร้อยแล้ว เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ นี่คือสิ่งสำคัญ พอเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เราก็แสดงวิธีทำได้ตั้งให้ตรงหลักแรงต่าง เป็นบวกลบคูณหารอะไรต่างถ้าเราเรียนยากขึ้นแต่พื้นฐานเรา ทำความเข้าใจได้เป็นอย่างดีนักเรียนก็จะเรียนรู้ได้อย่างง่ายนะครับ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ครูให้ นักเรียนทำ ในกระดาษ สมุดก็ได้ครับและให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง นำโทรศัพท์มาถ่ายรูปส่งให้ครูนะครับครูได้ตรวจไว้เป็นผลงานของนักเรียน นะครับโจทย์เขาบอกว่าจงเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำหาผลตอบ ครูให้โจทย์นี่คือโจทย์ปัญหาเลยสองบรรทัดนี้ นะครับนักเรียนก็อ่านทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมว่าประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเท่ากับสี่เหลี่ยมช่องว่างด้วยนะครับ แล้วนักเรียนก็ แสดงที่ทำหาผลตอบมา ครับก็จะมีข้อ นะครับ ลองทำดูนะครับอย่าลืมให้ผู้ปกครอง นำโทรศัพท์ถ่ายรูปนะครับและส่งมาในไลน์กลุ่มให้ครู ได้ตรวจก็ได้ถ้าจะไม่อยากให้ ท่านใดเห็นก็ส่ง ไลน์เดี่ยวมาให้ครูครูจะเซฟไว้ นะครับ นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับครูก็เป็นห่วงนักเรียนนะครับในช่วงของ การแพร่ระบาดอยู่นี้นะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับอย่าไปในพื้นที่เสี่ยง นะครับสวมแมสทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะครับล้างมือด้วยเจลหรือสบู่ นะครับ ก็อย่าไป ใกล้ใกล้ชิด นะครับไปที่ที่มีคน อยู่มากๆนะครับ ก็ วันนี้ครูณรงค์ กล้าหาญก็ ขอให้นักเรียน มีความสุขนะครับ แล้วพบกันในคลิป หน้าต่อไปครับ